พี่น้องป้องปาย มื้อนี้สิพามาเบิ่งผลผลิตในสวนเด้อ อันนี้คือบักบวบ นี่บวบนี่ บักบวบปลูกไว้งามงาม มึงดู บักบวบ มะเขือ มะเขือ มะเขือเทศ อันนี้เป็นผักหวานเด้ ผักหวานก็ปลูกไว้ก็ได้ สองสามต้นก็ได้กินแล้ว อันนี้ยอดบวบนะคะ ยอดบวบ อันนี้ อันนี้เป็นมะเขือเทศนะ มะเขือเทศนี่มันสิมัก มันสิมักอากาศหนาวบ่ฮึ พออากาศร้อนนี่มันจะลวก มันจะลวกจะไหม้เด้อ เหลือจั่งซี้นี่ มะเขือเทศน้อยจั่งซี้ก็งามนี่ อันนี้เหลือจาก เหลือจากเศษที่มันเน่าเด้นี่ นี่ มื้อนี้พอดีเก็บไปให้ยายอยู่ข้างบ้าน ลาวสิเอาไปวัดไปวาเนาะ นี่ ถลุมถุงเสือ มะนาว มะนาว มะเขือ มะเขือก็มีหลากหลายชนิดเด้ มะเขือพันธุ์นี้ มะเขือพันธุ์นี้ มะเขือม่วงม่วง มะเขือขาวขาว อุ้ย ผสมผสาน สวนผักยายสม นี่คือหยังนี่ อันนี้คือผักอีตู่ ผักอีตู่ก็ปลูก ผักอีตู่ได้งามอยู่เด้ เป็นหยังคือปลูกได้งามวะติ ปลูกไว้นำใต้ฮ่มไม้ อาศัยพึ่งพาซึ่งกันและกัน มื้อนี้ก็ได้ได้ นี่ เห็นบ่ มีบวบ มีมะเขือม่วง มะเขือไม่ม่วง มะเขือผสมผสาน บักนาว โอ้ย ผักอีตู่ หมู่นี้ละ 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 เอาไปให้ยายข้างบ้านขาประจำ เพิ่นสิเอาไปวัดไปวาประจำตั๊วพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นต่างทำบุญไปนำ คันให้ซื่อๆ เพิ่นก็สิบ่อยากเอา เพิ่นก็เลยว่า เออ เอามาให้ยาย ยายก็สิให้ค่าน้ำค่าหยังไปแหน่ ก็บ่ได้เอานำเพิ่นหลายดอกค่ะ พี่น้องป้องปาย เอา ส่ำนี้ละ ซะก่อนคลิปนี้ คลิปในสวนเด้อ คลิปในสวน